วันนี้จะมาประกาศก็คือ เรามีค่ายอยู่เป็น PowerPay แล้วนะ ดีเขาคุณ PowerPay <laughs> เกลียดการดีเขาคุณ PowerPay มากเลย และแล้วฉันก็มีค่ายอยู่กับ PowerPay ยังไงล่ะ ทุกคนอย่าเข้าใจผิดนะ เราเป็นเสือเสือกระดาษด้วย มันเป็นชื่อภาษาญี่ปุ่นโทระกามิ โทระที่แปลว่าเสือ แล้วก็กามิที่แปลว่ากระดาษ รวมกันเป็นโทระกามิ มันเสือกระดาษยังไงล่ะวะเห็นปะเรามีกระดาษแปะอยู่ที่หัวเนี่ย พวกคุณนะอย่าไปเป่าหูให้คนมาใหม่เขาจำผิดว่าผมเป็นแมวชนะโกรธนะ <laughs> โป้งนะ บอกเลยว่าโป้งนะ แมวส้ม ไม่ใช่แมวส้ม <laughs> ไม่ใช่ ใครแมวส้ม ไม่จริงไม่อย่าไปสินเชื่อ อย่าไปเชื่อเจ้าพวกนั้นที่บอกแมวทรงแมวส้มอะไรอย่าไปเชื่อ ผมเป็นเสือกระดาษที่ดุร้ายมากๆ ก้าวร้าวโคตรๆดุดันไม่เกรงใจใคร โอเค ก็จะแจ้งสำหรับผู้มาใหม่ไว้ก่อนเลยว่าแบบว่าอาจีเนี่ยอาจจะไม่ได้เป็นสายแบบว่าอ้อนหรือว่า service คนดูสักเท่าไหร่นะ อ่า แต่ว่าเน้นต่อยเนี่ยถนัดเลยแหละ ถ้าถ้าเน้นต่อยคนดูนี่ถนัดมากเลยคือ กัดกันทุกวันอะกัดกันแต่สนิทกันมากๆเลยนะ สนิทกับช่องแชททุกคนมากๆ คือเราอยู่กันเป็น family family ก็คือถ้าเกิดว่าอยากอยากได้แบบอ้อนๆ มี service ให้จักจี้หัวใจเนี่ย ต้องแนะนำช่องพี่ลินอยากได้แบบสาวมีเสน่ห์พราวพูดคุยสนุกสนานต้องไป MiYuu แต่ว่า ถ้าอยากเน้นอยากต่อยก็มาอยู่กับจีได้นะสบายมากเลย <laughs> เออเห็นทุกคนชอบกันเราก็ดีใจอะ
สวัสดีครับคุณจีโดดงานมาดูครับ
โมเล donate ใหม่แล้วน่ารักไหม อันนี้เสือหรือส้มฮะ เสือคุณหอม คุณดูยังเป็นดูยังไงเป็นส้ม มันมันมันแค่อ้วนเฉยๆ มันแค่อ้วนเฉยๆ มันอ้วนไง แต่มันไม่ใช่ส้ม คุณอย่ามาบูบี้ผมนะ อย่ามาบูบี้ผม คุณไม่เห็นไอ้นี่หรอ ชื่อไลฟ์วันเนี้ย ชื่อไลฟ์วันเนี้ย เอ่อ ตัวกลมเป็นลูกขนุนอยากจะหมุนใส่หน้าคุณน่ะ เออ คุณหอม <laughs> คุณหอมก็พร้อมพร้อมจะเป็นอยากอยากจะถูกจีหมุนใส่หน้าคุณเหมือนกันนะ <laughs> ส้มแท้ราคาเริ่มต้นห้าสิบบาท เย่มากเลย <laughs> เขามาเช็ค
ลูกขนุนสีส้ม
ไม่ใช่ ไม่ใช่ลูกขนุนสีส้ม คุณฟอกก็เอากับเขาด้วยเนี่ย โอ้โห โป้งนะ อันนี้โป้งนะ คุณฟอกอันนี้โป้งนะ โป้งนะ อย่ามาส่งอิโมจิส้มในไลฟ์ของฉัน
แกไม่มีสิทธิ์
จะปูบี้ อย่ามาปูบี้เสือผมด้วยการส่งอิโมจิส้มให้ผมนะ โกรธมาก